นี้มี14คน หาได้ โอ้โห
ดันเก็บของใหม่ ไม่อยากจะเรียนแล้วว่ะ
เออมันไม่ได้ตอบ
อยากบอก
ไม่น่าใช่ไม่มีจีบ
ตัวลกตัวลกตัวลกเจอใครวะเจอพี่นิวเจอพี่นิว
ตัวอะไรวะ
เห็นมันมาจากตรงไหน
ไล่นิวนะ
ลุนม่วงลุนม่วงลุนม่วง
เดี๋ยวหาให้ขวากลางตรงที่ขาวนะ
หัวรอบใหญ่เลยนั่นน่ะ
เจอแกะอยู่เจอ
เอ้ย <laughs> ยอมเลยวะ <laughs> ยอมเลยวะเจอไวเกิน
นะ อ๋อได้ยินว่าหยอกหยอกนึกว่าตัวเส้นดูคือ
คือพูดไม่ทันขาดคำอ่ะ
มันหาไม่ยาก ด่านนี้มันหาไม่ยาก มันแค่ มาบอกว่า
ไล่พี่นิวไล่พี่นิว
ไปเครื่อง
มา ไล่พี่นิวยาว
ได้ผม
ไปบ้านกับบอทดีกว่าบอทปั่นเครื่องเลย เฮ้ยแต่ไม่แบ่งบอทโดนตีได้ไหมไม่ไปดีกว่าเครื่องก็เท่าไหร่
70
เออพอๆกัน มันไวจัดเลย
ผมปั่นแข่งกับบอท
ดูผมอยู่ผมไม่ผ่านนะ
มันมันไม่ มันไม่ปาควันเลยเหรอทำไมไม่ร้อง
ใช่
ไม่ปาควันเลยเหรอมันเดินอย่างเดียว
บนมีเครื่องป่ะบน
ปลาเนี่ยปลาอยู่ เคลียร์ปัญหาอยู่
แต่มันปาไม่โดดทำไมไม่ร้อง
เอ้ยอะไรผมแล้ว
ล็อกเครื่องยังไม่หมดเลยล็อกเครื่องขั้นสาม ปั่นล่าง
เล่นบน
ปั่นแมทเทพปั่นแมทเทพ
นี่ครับ ผมไม่วิ่งไปเหยียบพี่
ปั่นแมทเทพล่าง
บอส
เล่นไม้ไปแค่สองแผ่นเอง
แผ่นไหนแมทเทพแผ่น
ผมไปแผ่นบนแผ่นบนไปแล้วนะบนอะ
ไมโคร
แต่ไมโครอะเล่นไป
ไล่เพื่อนไล่เพื่อน
ไล่บอท โอเคครับ
มันกลับมาไล่ผมแล้ว
เล่นแมทเทพ
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเราเล่นซ้ายบนนะ พับทิ้งมาหนึ่งที
ไม่เข้ามาด้วยว่ะ บอทมันไปไหนไม่รู้ วิ่งกลับมา ไปยิงกลับมา
ต้องเล่นบ้านเล็กว่ะ
เอองั้นเอาเครื่องให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมันมาเฝ้าเครื่อง
ยัง โอ้ยสองภาษาไม่ติด
มีกั้นหน้าต่าง
โอเคจะมาเทพ
แม่เทพไหน บน
ชงขวด
ถ้าบอกมันเจ็บอยู่มันก็จะไม่ค่อยปั่นไฟนะมันจะหาเพื่อนอยู่
จะให้คิวเลยเดินไถ
โดนว่ะเอ้ยยังตามมาพอดีสวย โอ้สองไม่ติดอีกอ้อ
ไม้ใช้ตรงไหนไปแล้วบ้าง safe zone ไปแล้ว
ใช
safe zone ซ้ายบน
่
ฝั่งซ้ายกลาง
เนื้อชัดพับไปหนึ่งทีไม่มีงก
ปั๊มได้แต่มันก็โดนผม
เข้าบ้านเล็กต่อ
ปั่นอยู่หลังบ้าน นะ
เฮ้ยโดนติด โอ้โหไม่ได้ว่ะเนี่ยไม่เทพไปยังไปแล้วนี่หว่า
ไปแล้วไม่เทพล่าง
โอ้ตายยากโอ้ ตายยากไปติดโดนใต้ดินนะเนี่ย
ปั่นเลยผมรอช่วย
ฉีกไปทำไมตรงนี้วะ
ข้างล่างน่าจะมีเครื่องแต่ปั่นล่อได้
วอลโล่นะเขาวอลโล่นะ
มี นอกจากบอทอะไม่มี
ตัดล่อนะ
ปั่นเลยปั่นเลย
นั่งชงขวดอยู่กำลังขึ้นไป
ต้องหายเจ็บก่อนอะมาอยู่นี่กับพี่ได้นะล่างกลาง
ไม่บวกแล้ว
ตาม
เอาผมวะลากไปเล่นขวาล่างนะ
ขวาล่างไม่มีไม้นะไม่โค
ไม่ มันกลับไปอุ้ม
เอามาล่างกลางได้ล่างกลาง
กำลังไป
ไม่ที่จริง
99ไว้นะ
คือถ้ามันไม่กดดันมากอะที่จริงเครื่องนั้นอะพี่ปั่นกับจ้างไปแล้ว
ผม99ไว้ก่อนแล้วกันนะตกเฟรมปะเนี่ย
ไม่เลย
โมมาแล้ว
เข้ามาด้วยเข้ามาด้วยเข้ามาเลย
99 99ถ้าเราอยู่เช็คมันชอบขึ้นตรง99เป็นบ้าหรือว่าไม่ทันแล้วนั่นอ่ะผมต้องบล็อกล้มว่ะ
ทันวะไม่น่าทัน
อุ้ย
ทันวะ
ทัน
สวยจัด
ตายยาก
เอาปะ
ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่นะ เหมือนมี Save the Beast ว่ะ
เห็นผมปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่เห็น
สวย
สวย ปักไม้ว่าเล็กไปยัง
ไปแล้วปะ
ไปแล้วเพื่อนไอ้บอดมันเล่นนะ
เข้าหน้าต่างนะ
ไปเลยเลย สวยจัดเมื่อกี
ออกจากบ้านเล็กก่อน้
สวยจัด
ไปทาง
ไม่รู้แอนิเมชันมันทันหรือเปล่า
เปิดประตูก่อนบอทไม่รู้มันเปิดท่อไหนลงมาเมื่อกี้บอทอยู่ล่างใช่ไหม
เดี๋ยวบอกให้
ไม่มีใครเปิดประตูเนี่ย
อ๋อเปิดประตูยังอ่ะเอา งั้นไอ้ภูเราบล็อกล้มเลยแล้วกันนะไม่รู้ใช่ปะ
ยัง ใช่ ใช่แต่นุ้ยยังไม่เปลี่ยนซ้ายนี่เมื่อกี้ทันเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะผมไม่อยากอย่าเสี่ยงเลย
เออ วิ่งผ่านไปเลยเดี๋ยวผมรอรุ่นอ้าวโอเคโอเค
ยัง นะ เรื่องเอาภูอ่ะ
มันหลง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 
เฮ้ยเฮ้ยหลงไอ้เหี้ยเอ้ย หลงมาไม่รู้ว่าตามภูเปล่าก็เลยแบบ
ไม่ได้ตามมันหลงรอยผมเฉยๆเอ้ยมันกลัวไฟฉาย
พาดึงก็ได้นะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปบล็อกบ้านเล็กนะมันเอาลงบ้านเล็กก่อน
โอเค ไปบนไปบนเอาไปบน ไปไกลประตูอ่ะเนี่ยไปไกลโคตรเลย
มีแทงหลังอยู่ไหมครอบยัดเลยสองคน
มีอยู่แต่ผมไม่มั่นใจว่ะ ดึกแล้วไม่มีแรงกด
มายังมายัง
มาแล้วมาแล้วอยู่ใกล้อยู่ใกล้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปิดประตูอย่าเพิ่งช่วยเอ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
พูดเดี๋ยว
เข้าเลยเข้าเลย
ไปเลย
อะไรบล็อกฮะ
เรามารอบโลนะ
มันปลาขวด
แต่เบสนะอย่าลืมนะ
พี่บัวล้มได้แต่พี่อย่าเพิ่งล้ม
มันดักหน้าบอกว่า
ไม่ใช่หลังโอ้ยโดนหัวเลยดังป๊อก
รีบนะ โอ้โห
บอสบอสบอส ดักประตู
โอ้โหนะ
ไม่นิวมีทางหลังเนี่ย
บอส
มีดิมีไงตายยากไปเลยตายยากออกไปเลย
เดี๋ยวผมรอท่ออยู่ไหนวะ
ก็อยู่แถวล่าง เฮ้ยรอเนี่ยจังหวะนี้
เอ๊ะ สวย
โอ้โหแล้วคือแม่งเดี๋ยวนี้ skill check มันชอบไปอยู่ตรงสุดตรงสุด
ไม่ได้
สุดหลอดอ่ะไอ้เหี้ยมันแบบ
<laughs> มันห่างเกินมันไว
บวกว่า
ใช่ปะ
ผมบวกนะบวกว่า
บวกหนึ่งนะ
บวกไม่บวกไม่บวกผมล้มเลย ได้ว่ะเพื่อน
โรงฆ่าสัตว์ <coughs> ฝากหูฟังแป๊บ ขอดู killer แป๊บน่าตัว stealth นะครับผม นกบินตรงนี้นะ ตัวอะไรวะเดี๋ยวแฮกนี่แย่นะ วางแถบมาละ เดี๋ยวไปช่วยเองเพราะพี่มี quest <laughs> ไม่เฝ้าเราก็วิ่ง โหมันรู้อีก เพื่อนไปไกลก่อน เฮ้ยอย่าวิ่งไปหามันดิ โอ้โดนซ้ำแน่อย่างเงี้ยบอกเลย โอ้เพื่อนโดนซ้ำแน่เดี๋ยวเล่าให้ดีกว่า เล่าให้เพื่อน อย่างก่อนเฮ้ย นี่ โอ้หลอดไฟอย่างงี้ หลอกไฟอย่างรี่ ได้3รอบหน้าต่างหายทันป่าวะ18วิ อย่างก่อนนะ อย่างก่อน บอส เฮ้ยสองไม่โดน ว้าย งกไม้เกินไปหรือเปล่า งกไม้เกินไปหรือเปล่า แวบ มันแหลกจังวะวันนี้ มันแหลกแปลกๆกันทุกคน ว่ามันแหลกไปปะ มันแปลกๆไงไม่รู้ หรือเป็นว่าควันตัวตลก ไม่รู้นะเล่นบ้านฟ้าดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยยาวๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบ พี่พาไปเล่นคอมโบสุดเจ๋งน้อง จะพาไปดูของดีนะ ฉันจะพาเธอไปสวรรค์ ฉันอ้าว หลงได้ไงเนี่ย อย่างก่อน อย่างก่อน บอสโอ้ยวิ่งติด อย่างก่อนใจร้อนยังวะคนนี้ กันละ อุ้ยโดน อุส อย่างก่อน บอส บอส <laughs> เดินติด <laughs> มาเล่นบังใหญ่ดีกว่า มาเล่นบังใหญ่กันดีกว่านะ มาเล่นบังใหญ่กันเอ้ยสวยต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เอาเจออีกตอนนี้ดีกว่า อุ้ยไม้ตรงนี้เสียงจัด ไปกันทิ้งก่อน ที่แบบอะไรสวยเพื่อนฉันนี่ชอบเลย จุกุรู ไม่อยากวนตรงนี้ทุกคน เอาไปหนึ่งดีก่อน วัด จุกรู จึกรูเราจะไม่วนนะตรงนี้มันเสี่ยงเกินไปเขามีขวดปะเนี่ยวนดีกว่า killer ไม่ตึงเท่าไหร่เราวนได้นะถ้า killer ตึงๆเราอย่าวนนะครับ ยัดมาอีกแล้วบอส โอ้ยโดนขังมาทุกคนแย่แล้ว <laughs> โดนขังแล้ว เอ้ยเขาอ้อมทางนี้สวยเรียบร้อย แบบนี้พี่ชอบนะ ประตูน่าจะใกล้เสร็จแล้วฮะ โนวันวะเดินไวแปลก เออมันไวอยู่นะ ได้อีกรอบนึงเพื่อน อย่างนี้ได้อีกรอบหนึ่ง เอาวิ่งเขาเดินไม่เก็บลายครับได้อีกรอบหนึ่ง เอาไปหนึ่งทีก่อนบอส ไปแล้ว มีทื่อมาไวแล้วนะ เปิดแล้วประตู เอ้าไม่มีใครรอเปิดให้ โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันอย่างนี้ไม่ทัน นั่นไงเดินไวเห็นปะมีโนวัน เออสวยไปไปไปตู้ประตูประตูประตูเอ้า วิ่งไปไหนอะ เออสวย ใช้ไฟฉายโคตรคุ้ม <laughs> ใช้ไฟฉายแบบโคตรคุ้มเลย <sighs> บวกหนึ่งไปก่อน ไหนฉลอดรอดหรือเปล่า นี่ฉลอดเนียนฉลอดเนียน <laughs> เออเพื่อนไม่ออกไป <laughs> เล่นถึงกี่โมงยังไม่รู้เลยครับผม แล้วเพื่อนตายได้ยังไงเนี่ยโอ้เสียดาย เฮ้ยไม่เห็นเหรอ อุ้ยเอาเรื่องฉลอด เพื่อนจะบอกให้เราปะเนี่ย โอเคเอาอีกฝั่งได้ใช่ปะเอาแล้วเพื่อนวิ่งไปไหน เพื่อนประตูอยู่ขวาเพื่อนเออ อ้อมซะไกลเลยเอาเรื่องนะชาลอต สวย นี่